ดูซิว่าผี เขียนหนังสือ แกปิดประตูใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ
แกปิดประตูใช่ไหม เมื่อกี้
เราเปล่าแล้วแก
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you.
เฮ้ยแกก็ต้องมาเล่นกับเราแล้ว
ใช่ เราโดนบังคับ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น อุ้ยEMF 3แล้วแกมันจะมาแล้วเราเชื่อว่ามันจะมาแล้วตัวนี้
แอบแอบแอบปิดประตูปิดประตู
ตู้
มารยาทดี
แอบ สองแล้วสองสองเราออกไปเอาของก่อนไหม
ของอะไรอ่ะ
แบบพวกกล้องอะไรงี้มาหา ของ
เออเราควรจะเอากล้องมาตั้งไว้นะแต่ทางเกาะกลับอยู่ไหน
นั่นสินะเรามาทางไหนเรากลับทางนั้นไหม
นั่นดีลงมาจากทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา
เอ้า
ไป เราไปเอาของกันก่อน
เย่สำรวจเสร็จแล้วกลับบ้านเย่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรากลัวแกเข้าไปนะเราอยู่ด้านนอก
แกอย่าค้างเรา อย่าค้างเราอย่าค้างเราไป ตามมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหมใช่ ลงมา แล้วก็เลี้ยวขวา
เอ๊ะมัน ครับ number
ก็ เลี้ยวทางไหนต่อนะ แป๊บนึงห้องนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะอ๋อชื่อแกตกใจหมดเลย
ห้องนี้ปะไม่ใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ โอเค ปิดประตู
โน้ตอะไรอ่ะ อืม
ให้ผีเขียน
พิกโน้ต เก็บ
พิกโน้ต F ทำไมอะเก็บไว้เฉยๆอุ้ย ตั้งกล้องเอาไว้ให้มันเห็นอะ ยังไงก็ได้
ดูยังไงว่าผีมันมา
เดี๋ยวเราจะมีกล้องอยู่ในรถมันจะมีกล้องในรถวางกล้องก่อน วางกล้องยัง
มันก็ตรงนี้ใช่ไหม
มุมไหนก็ได้วางในมุมนั่นแหละวาง ชุบ เอาโอเค นี้สมุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม EMS R2 ยังอยู่2เหมือนเดิม เอ๊ะวางสมุดตรงไปวางสมุด โอเคไป นี่เราก็ไปดูที่ กล้องของเรา
อันนี้ไฟฉายเปิดแล้วเหรอเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ใช่ อุ้ยอู้ประตูหนีบหน้า ไปเราต้องกลับละ คลิปนี้ ผีมันจะโผล่มาต่อหน้าเราไหมนะ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ครับทางนี้
นี่แน่นอนเว้ย สำรวจสำรวจก่อน
โอเคโอเค อุ้ย ดีมันก็สว่าง
ไม่มีอะไรแล้ว
ไปกลับกัน ไปดูที่กล้อง ประตูหนีบหน้า อันนี้ทางออกอยู่ตรงเนี้ย เปิดน้ำได้ไหม เปิดน้ำไม่ได้ไง ไป ประตูทางออกไปทางไหน ทางนี้ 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 ทางนี้
เอาทางนู้นทางนู้น
<laughs> ไปดูกล้อง
ก็วัดอุณหภูมิหน่อยครับ
<laughs>
ติดโควิดหรือเปล่า
ไม่ติดหรอครับ ดูกล้องไม่ได้ เอาแกหยิบกล้องมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเราไม่ได้หยิบมานะเพราะว่าเราวางแล้ว
ใช่แล้วก็ว่าแกวางแล้วเว้ยแล้ว
What the fuck
<laughs> ไม่ได้นะ แกหยิบกล้องมาตามมาเลย แล้วต้องไปล่าผีอีกรอบ
เริ่มจะเล่นแล้วเล่นได้แล้วนะ
เมื่อกี้เราเดินช้ามากเลย เคได้แหละ
เราควรขึ้นไปชั้นบนไหม
เราหาห้องเดียวก็ได้นะ ดูซิว่าผี เขียนหนังสือ แกปิดประตูใช่ไหม
เสียงอะไรอ่ะ
แกปิดประตูใช่ไหม เมื่อกี้
เราเปล่าแล้วแก
<laughs> เมื่อกี้แกไม่ได้ปิดประตูเหรอ
เราไม่ได้ทำนะ กลับบ้านกันไป
ใช่เราควรกลับบ้าน
เราไม่ได้ทำนะ
แกไม่ได้ปิดประตูใช่ไหม
เราไม่ได้ทำมันยังไม่มีอะไรขึ้นเลยเราเปล่า
แก หลอนนะ อุ้ย ค่าสติเหลือ 67 68ขึ้นมาแล้ว
หกเจ็ดเลยอ่ะ
ผีมันไม่ได้น่ากลัวมากมั้ง ไป
คือฉันรู้ฉันก็เล่นแต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์มันจอเล็กไงแล้วฉันก็แบบต้องเอาหน้ามาใกล้
<laughs> เราไม่ต้องไปโหลด easy แล้วไปไม่เป็นไรหรอก
หรือ โอ้เดินติดเดินติดเอาหันหน้าไม่ได้เอาแกช่วยด้วยเราหันหน้าไม่ได้
อุ้ย แก <laughs> บักเหรอ เอาทำไมหันหน้าไม่ได้วะ เมื่อกี้ห้องทางนี้ใช่ไหม ไปประเดิมอีกสักรอบมา
เช็ค the money เขา number
ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ห้องนั้น ห้องนั้นเป็นคือห้องที่โดนปิดประตูอัดมา ห้องนี้ เขียนหนังสือไหม ไม่เขียนนะ ตั้งกล้องใหม่อีกรอบสิ อะไรเนี่ย
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้องใหม่ ห้ามเก็บอีกนะตามมา
เอ๊ะ กล้องมัน เอ๊ะทำไมมันเข้ามาในตัวเราอะ
เอาแกอุ้ย แกเดินผ่านมันก็เก็บให้แล้วอะ อุ้ย อุ้ย แกมาผีมา
เดี๋ยวเรา
ผีมา ผีมา ผีมา
เนี่ยนะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะเว้ย
แกผีมาผีมาผีมันปิดประตูผีมันปิดประตูแก
อุ๊ย
ผีมันไม่ได้น่ากลัวมากมั้ง โหลด easy แล้วไปไม่เป็นไรหรอก ผีมันไม่ได้น่ากลัวมากมั้ง อ้าวเราไม่อยู่แล้ว
แกเราวูบอะ โอเคเรากลายเป็นวิญญาณ นี่คือวิญญาณทุกทรมาน
เธอมาตามฆ่าเราไหมอะ ผีมันไปแล้วแก
สู้ๆนะแกเราอยู่ตรงหน้าแกเราคือวิญญาณ
เราไม่อยู่แล้วเรากลับดีกว่า